หูดเกิดจากสาเหตุอะไร รักษายังไงได้บ้าง หูดเป็นก้อนเนื้อขนาดเล็ก มีลักษณะเป็นตุ่มแข็ง ผิวขรุขระหรือเรียบเนียน ขึ้นอยู่กับชนิดของหูด เกิดขึ้นได้ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ติดต่อกันได้ผ่านการสัมผัสโดยตรง หูดมีกี่ชนิด หูดธรรมดา มักพบที่นิ้วมือ ฝ่ามือ หรือข้อศอก เป็นตุ่มแข็ง ขรุขระ สีเดียวกับผิวหนัง หูดฝ่าเท้า มีลักษณะแบน มีจุดดำเล็กๆ ซึ่งเป็นเส้นเลือดฝอย หูดแบน มักเกิดบนใบหน้า แขน ขา มีลักษณะเป็นตุ่มเรียบ ขนาดเล็ก และสีเดียวกับผิวหนัง หูดหงอนไก่ เกิดบริเวณอวัยวะเพศ หรือรอบทวารหนัก เป็นตุ่มเนื้อนุ่ม ผิวขรุขระ คล้ายดอกกะหล่ำ ติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ หูดที่ใต้เล็บ หรือรอบเล็บ พบที่นิ้วมือ หรือนิ้วเท้า มักอยู่รอบๆ หรือใต้เล็บ ทำให้เล็บเสียรูปทรง การรักษาหูด ทายารักษาหูด ใช้สำหรับหูดขนาดเล็ก หรือไม่รุนแรง จี้หูดด้วยไนโตรเจนเหลว ใช้สำหรับหูดทั่วไป หูดฝ่าเท้า จี้หูดด้วยไฟฟ้า ใช้สำหรับหูดที่มีขนาดใหญ่ หรือหูดที่ไม่ตอบสนองต่อวิธีอื่น ข้อดีคือกำจัดหูดได้เร็วในครั้งเดียว ผ่าตัดเอาหูดออก ใช้สำหรับหูดฝังลึก หรือหูดที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด หูดอันตรายไหม หูดส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตราย แต่มักจะทำให้ระคายเคือง หรือไม่มั่นใจเรื่องความสวยงาม การดูแลตัวเองเมื่อมีหูด ห้ามแกะ ห้ามเกา หรือใช้ของมีคมตัดหูด เพราะอาจทำให้เชื้อแพร่กระจายได้ ล้างมือให้สะอาดหลังสัมผัสหูด ใช้พลาสเตอร์ปิดหูด เพื่อลดการแพร่กระจาย งดเดินเท้าเปล่าในที่สาธารณะ เช่น ห้องน้ำรวม การป้องกันการเกิดหูด หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับหูดของผู้อื่น ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดตัว กรรไกรตัดเล็บ สวมรองเท้าในที่สาธารณะ เช่น ห้องน้ำ หรือโรงยิม ใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ เพื่อลดโอกาสติดเชื้อ เอช พี วี ที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่ ฉีดวัคซีนป้องกัน เอช พี วี เพื่อลดความเสี่ยงของหูดหงอนไก่ค่ะ ดูแลตัวเองง่ายๆ ให้ห่างไกลจากหูด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดติดตามไว้หรือคลิกชมคลิปอื่นๆในช่องได้เลย